โอ้โห สาม โอ้ โอ้ <laughs> ฝ่ามือครับ ได้อยู่ได้อยู่ สวัสดียามเย็นนะครับ หลังจากที่ดักลอบไว้นะ ไม่2 วันแล้วนะ เงียบไปเดี๋ยวมาดูกันครับ โอ้โหไม่มีเลย ไม่มีเลยครับอันแรก เดี๋ยวไปดูหลังต่อไปครับ หลังนี้แหละ โอ้โหก้นกบ ก้นกบเข้าครับ เดี๋ยวออกกัน โอ้โห มันเข้าไปยังไง โอ้บักใหญ่เลย นะดู น่ะ โอ้ แล้วฝ่ามือผมเลย ดูดิ รูก็ไม่กูรูงาก็ไม่ใหญ่นะแต่บันเข้าไปได้ ปลามันติดติดเตา เดี๋ยวปล่อยไป ดู ตัวใหญ่ครับตัวฝ่ามือ แล้วก็ลูกมัน หรือเปล่ามันเลย จะมาด้วยกัน ปล่อยไป ดูลูกนี้ มีอะไรเข้ามาไหม โอ้ลูกนี้เงียบครับไม่มีหรือแอบขาดตรงไหนเนี่ย ไม่มีครับแพ้วลูกนี้ ลูกนี้ เป็นไงมั้ง เอ้า ไม้แค่มันไม้แค่ ดู ไม่คู่ไม่คู่ เยอะมากนะเต่า ติดแต่เต่าแหละปลาไม่ติด มาดูรอบกันครับ ลูกนี้ มีอะไรมั่งไหม ฮะ เต่ามาอีกแล้ว สองตัวเลยแต่ตัวเล็ก เต่าเยอะมากครับคูนี่เป็นคูเล็กๆป่ารกๆเต่าเพียบเลย จะปล่อยไปครับ มีอะไรไหม โอ้โหมาอีกแล้ว ตัวใหญ่ด้วยตัวนี้ เบลอเตอร์เลย นี่ เงินทอง เหลืองโอ๊ะเลย เฮ้อขาดอีกบ่เนี่ย เอาออกก่อนปล่อยมัน เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก ก็เป็นเรื่องนี้อย่างเงี้ย ไป ขาดหมดแล้ว ตัวใหญ่มาก มันมีรูอยู่นะแต่ไม่ออก ตัวโคตรใหญ่ เด็กต้องแกะเปิดรูให้มันออก มาดูลูก นี้กันบ้างครับ มีไหม โอ้โห ดู อันนี้ก็มี แต่ตัวเล็ก โอ้วิ่งพลาดเลยเมื่อกี้ตัวใหญ่ครับ เอาเดี๋ยวออก มีปลาช่อนตัวเล็กตัวหนึ่งครับ แล้วก็ ตัวเงินตัวทอง โอเคเดี๋ยวออกครับ ดูลูกนี้ เป็นไงมั่ง โอ้โห โอ้โห มีวันนี้มี วันนี้มีดิ้นตุ๊บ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  วันนี้มีนะครับนี่ ขวดมันบังคนมันบัง ปลาช่อน ไม่ใหญ่เท่าไหร่และก็เต่ามาอีกแล้ว นี่ดู ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับแล้วก็ปลาหมอ แล้วก็เต่าเนี่ยทุกวัน ผมก็ไม่รู้ มันชอบ มาเข้าทำไม แล้วตัวนี้โอ้โหกระดองแบบถลอกปอกปัก ไป คูนี้เยอะมากครับ โอเคอย่างน้อยก็ได้ปลาครับ มา ดูลูกนี้ เป็นอย่างไรบ้าง ฮึบ โอ้โห มันมาอีกแล้ว ไม่ใช่อะไรนะ เต่า ตัวน้อยเนี่ย ชอบจริงๆ จับออกไม่หมดไม่ไหวละ นี่ ไป เลย เดี๋ยวก็เข้าอีก ทำไงกับมันดี พอปล่อยไปมันเดี๋ยวมันเข้าอีก ปล่อยมันเถอะเข้าเดี๋ยวก็จับออก ทางนี้ไม่ได้ครับ โอ๊ย มาดูลอบกัน ทิ้งไว้ พี่ชายบอกว่าปลาเข้า ดูได้เป็นไง โอ้โห 3 ตัว ปลาดุก1ปลาช่อน2นะครับ โอเค พี่ชายส่งข่าวว่าปลาติด น้องชายเลยมาดู โอเคมัน มาครับเดี๋ยวมาดูลอบกัน จะเข้าไหม เงียบกริบเลย เงียบกริบเลยไม่มีเลย ยกดูสิ โอ้มีโอ้โห ว้าว โอ้ เฮ้ยตอนแรกคิดว่าไม่มี โอ้ปลาดุก ปลาดุก4ตัวเลย ตัวใหญ่ด้วย เหลืองโอะเลย 1 2นู่น3 4ตัว ว้าวมาแล้วมาแล้ว โอเค โอเค เดี๋ยวไปดูอีก2ลูกครับ ดูลูกนี้ เป็นไงบ้าง เงียบกริบเหมือนเดิม โหอันนี้เงียบจริง ไม่มีอันนี้ เงียบกริบไม่มีครับ เพราะปลาไม่ขึ้นน้ำไม่ไหลละ โอเคเดี๋ยวไปดูอีกลูกนึงสุดท้ายครับ ลูกสุดท้าย โอ้เงียบกริบเลย ถ้ามันเข้ามันต้องมีดงมีโดดมึง เงียบกริบเลย ไม่มีเลย ไม่เข้าเลยวันนี้ ได้แค่ลูกนั้นเอง โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มี เพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ